เอาบอกบุญไปหาพี่หาน้องเด้อบาทนี่มื้อนี้หลวงปู่มาเยี่ยมมายาม อยากได้หินสามสิบรถเอาไปลงใส่ละหลวงพ่อ
ลงอันโน่นน้ำแทง
โน้นน้ำแทงโอ้พุ่นละวัดไม้พุ่นละจี
อืมวัดไรผลละ
สามสิบรถ
อืม
อืม รถเท่าใดละหลวงพ่อ
หกร้อยผลหกร้อยผลร้อย
รถละหกร้อย
อ่า
อืมสิถมที่วันเถาะ
อ่าสิสมที่
อืม เอา เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้ โอกาสดีปู่เพิ่นได้มายามเยี่ยมยามถามข่าว มาบอกบุญ รถ แก่หินจากสามสิบรถเข้าสถานที่วัดว่าสันเพิ่นว่า พอได้ปูวัดสร้างศาลาหม่องเสเดินศาลาบ่หลวงพ่อ
นั่นแหละ
โอ้ เอาให้ถาม หลวงพ่อก่อนบาทเนี่ย พอมีแนวฝาก ญาติโยมเนี่ยบ่
ก็ อ่าเกี่ยว
เห็นอยู่วังสามหมอบ่หลวงพ่อ
อยู่สามหมอ
อืม
อ่าเพราะว่าวัดอยู่สองวัดนี่เกี่ยมกันบัดนี้ พระองค์นั้นเพิ่นบ่มีเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นหาหม่องอยู่พอดี
อืม
ก็เลยพาเพิ่นไป
อืม
ไปพาเพิ่นไปแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปท่าเพราะผู้หนึงงวดก่อนแม่นผู้สามองค์หนึงมามาขอมาให้พาไปก็เลยพาไป เขาจะไปนั่งเฮรถเทียนเขาก็ได้สามตัวเป็นตัวโตด
อืม อืม
ทั้งล่างทั้งบนพร้อม
แต่งวดอัน
งวดก่อนงวดงวดงวด
ศูนย์หกสามเอาเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด อืมถึงทั้งล่างทั้งบน เขาเจ้าไปยศเทียนซื้อได้หันเขาเจ้ามาหาหลวงปู่หลวงปู่ได้พาเพิ่นไป
เออ เอ
เขาเจ้าก็ได้มาสีมาท่าพระมัดไม่มัดเลย
อ โอ้ก็ได้ศรัทธาว่า
อืม บานนี้องค์ไม้มาบานนี้องค์ไม้มาผู้เดียวเพิ่นเอาไปฝากไปหัน
เออ
มัน บานนี้เพิ่นได้มาท่าพญานาคบานผู้นี้น่ะ
เออ
บานนี้ บุกบัวท่านเว้าเพิ่นฟังดอก แต่ว่าเว้าให้ทั้งนอกว่าฟังอยู่
เออ
พวกเขาเคยได้นำหั่นน่ะ
เออ
อัน ก็ เดี๋ยวก็ไปกับบ่นก็เห็นของถือท่าสีขาวหมดเนาะ
เออ
นาคมา
เออ
ท่าสีขาวมันบ่ได้แต้มสีนะบัดนี้ ตามันตามันสีแดงอยู่แล้วนะ
เออ
อ่าคือเดี๋ยวคุณเทียคือว่าเห็นบ่เห็นนี่เห็นแต่ขาวๆซื่อ
เออ
เมื่อนั้นเดี๋ยวไปแล้วแดงเป็นเลขแปดขึ้นมางามม้อยเลขแปด อ้อมหมดเลยน่ะอ้อมหมดคือยังไงอันนั้นน่ะ
เออเออเออ
โอ้เอามาอุ้ยบุญเลขบอกว่าซั่น เบิ่งว่าแวบแวบแวบเลขสองขึ้นมาเลยไหม
เออ
บ้านนี่ออกเลขแปดหายไปเลขสองขึ้นมา
เออ
แวบแวบไปโดนเติบบ้านนี้จังค่อยเลขสามขึ้นมาอีกวันนี้
เออ
ห่วย โอ้มันเลขสติมันยังปะไคเบิ่งใกล้ๆผัดเป็น ตาก็มุนมึงกล้องอยู่เนาะบ่มีเลขแปดก็บ่มีไปเบิ่งใกล้ๆน่ะ
เออ
อ่า เนาะมันออกมาอีกเบิ่งก็เป็นคือเก่า
โอ
เห็นทั้งสามตัวเห็นแต่ขึ้นทีละตัวดิว่ามันเห็นทีเดียวรวดกันดิ
้ เออเออ
แวบแวบแวบนะ สิคือกันกับอยู่ พระบาทนี่ว่าสุดนั่นก็เขาเจ้าสิถวายขันหา อ่าเออถวายถวาย อันอัน สิสวดมนต์นะ
เออ
ถวายอันซุ้ม สัมภาระองค์นะเนาะ
อืม
วันนี้พ่อออกกำลังถวายพ่อออกพ่อออกเสร็จอยู่ตั้งไหนเฮาเห็นพ่อออกเห็นเลขบ่เห็นบ่เห็น แล้วก็มาถามดิแวบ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 เป็นสีอันท้องปิวเห็นไหม
อืม
ตรงเป๊ะเลยไหม
อืม
แต่ว่าบางน้อยนึงคือ ตรงเป๊ะเลยสิพอเห็นอยู่เนี่ยเห็นแวบแวบมาเป็นเลขแปดกับเลขศูนย์เห็นทั้งสองตัวบัดนี้เลขแปดตั้งแต่กลายเป็นเลขเก้า
อืม อืม
ก็ได้ให้เก้าแปดศูนย์มันออกแปดศูนย์ล่างนะ บางน้อยนึงบังบางบนนะ
อืม อืม
ตรงเป๊ะเลยเอาให้ปูนั่นมาผมมาเสียงมันดอกว่าสั่นเอาให้ไปเสียงได้แปดหนึ่งไปให้แต่แปดหนึ่งเขาทุ่มหมดเงินหมดหน่อยอันแปดศูนย์นี่ยังว่าให้ไปน้ำแต่นี่เขาให้ไปคักกัน
เออ
โอ้ยจะได้เงินว่าได้เงินยังวะ
<laughs>
อันนี้ มันงาม สุดนั่นก็ออกจากนี่ไปสามหมอก็ไปได้อยู่สามหมอแดงจึงขึ้นทั้งไปไม่สองตัวก็ตรงเป๊ะเนี่ยสุดนั่นก็ได้
เออ
มันได้เครื่องคาทั้งคนกับบ่ซื้อทั้งคนก็ซื้อสินะ
ตัวใดตัวเจ็ดเก้านั่นบ่
อ่าบ่งวดหาศูนย์บ่คือศูนย์หา
เออห้าศูนย์
อ่านั่นงวดนั่นก็ถืองามๆเลย
งวดศูนย์ห้าเออเออ
ว่างวดศูนย์หามันออกสองเทียนบ่
เออ
แม่นบ่
เออ
อัน ต่อมา พระองค์ที่ไปอยู่นั่นเห็นพระลอยน้ำมา อยู่สาอันนี้ลอยน้ำมา
พระพุทธรูปนี่บ่
อ่าพระพุทธรูปน้อย
เออ
ลอยน้ำมาเราไปตักน้ำใส่ส้วมตอนนั้นบ่มีน้ำใส่เนาะ
เออ
ตักน้ำไปให้ครูอาจารย์น่ะ มันเห็นปั๊บปั๊บปั๊บมาลมพัดน้ำมันนะ
เออ
เอาแม่นหยังว่าซั่นว่าคำว่าแม่น อึ้งมันก็บ่แม่น
เออ
ไม่ใกล้เดี๋ยวเริ่มเอ้าพระตัวนี้ซั่นเราได้ คุมไปจับกำได้ปั๊บแล้วเนาะ
เออ
ได้มาเบิ่งมันก็เขาเขาเขามันสีดำๆเนาะ
เออ
แล้วแล้ว เรามาขัดเบิ่งแล้วเอามาได้เบิ่งปูเป็นพระปูเฮียบ่ว่าซั่น
อืม
บ่ดีล่ะว่าซั่น อ่าสิแม่นบุญเจ้าน่ะติว่าซั่น
อืม
เอามาขัดเบิ่งเด้ออมิตรพุทธว่าซั่นเขียนไว้หั่นเลขมาห้าศูนย์เลขออกศูนย์ห้าซ้ำนั่นก็ยังบ่ได้เงินอยู่เงินบ่ซั่นนี่
เออ เออ โอ้
คนขี้ไล่ซั่นนี่ดิ
เรียกอยู่ในผ้าเลยที
อืมนี่หั่นเลยคือเงินห้าสิบนี่ล่ะ
อมิตรพุทธ เออ
เลขน่ะแบบเดียวนะเงินห้าสิบเลย
ห้าสิบตังค์เนี่ย
เออห้าสิบตังค์
โอ้
เลขตัวเดียวแบบเดียวกันเลยแต่ว่า
อมิตรพุทธ เฮ้ย
ซ้ำนั่นบ่ได้เงินเงินซั่นนี่คนน่ะ
เรียก โดนบันดาลดอกนี่เนาะ
อืม มันก็เฮาก็ไปบอกทางพุ่นร้อยปีพันปีชาติทั้งชาติก็บ่พ้นหรอกพระร้อยน้ำมาคนนี่ว่าซั่นคันบ่เป็นดวงว่าซั่นว่า
แล้ว เออ พันปีก็บ่
โอ้ย
เกิดขึ้นที่เนาะ
อืม
เอาหลวงพ่อวันนี้อั่น
โอกาส
อันหลวงพ่อองค์นั้นเราก็เห็นคือกับหลวงพ่อบ่
ใช่
ผู้ไปเอาไม้น่ะ
บ่เห็นแล้วเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็สินั่งเอาตั้งหากเพิ่นน่ะ อันนี้เฮาเห็นอยู่ผู้เดียวเฮานั่งเล่นอยู่ซื่อดินั่งฉันกาแฟสิฉันกาแฟเอ้าเดี๋ยวขึ้นไปบ่ได้ฉันว่าอันฮ้อนอยู่
อ่า
บ่ได้ว่าซั่นเฮาก็บ่กล้าท้วงดอกว่าเพิ่นก็เก่งอยู่แล้วเขาเลยบ่ได้ว่าหั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็ส่งเพิ่นเพิ่นงวดบางหันเพิ่นให้คนหลายๆดิ งวดบางหัน
อ่า
ห้าห้าอันนั้นหก หกสาม
หกสามนะโอ้เพิ่นได้มันเถอะ
เพิ่นให้คนหลายๆ
เออ
แล้วทั้งครับเพิ่นทั้งกาฬสินธุ์
เออ
ได้ทั้งกาฬสินธุ์กับทั้งอื่นแน่เขาว่าสิโอนให้เราอยู่ว่าซั่น
เออโอ้
เราว่าอยากได้รถ ว่าซั่นเด้จักสี่ห้าหมื่นแน่ว่าซั่นเด้
เออ
เก่งว่าซั่นเด้
เออ
ได้ยิน บาดนี้ เพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าหันเพิ่นมองไปนำกันทั้งๆเอารถเฮาไปดิ ผัดไปแล้วอั่น ไปเขียนให้โยมแล้ว เขียนให้จักสามคนสี่คนเออสี่คน ก็ได้เพิ่นให้ตัวใดเอามาเบิ่งด้วยซั่นบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งโลดแหมเอ้า
เออ
มันอยู่ในโทรศัพท์มันเพิ่นก็มีอยู่เบิ่งเอาเบิ่งนำผมก็ได้ว่าซั่น
เออ
ย่านแม่นเอาเลขเขาไปปล่อยเพราะเขาเขียนให้โยมอยู่วัดเล่าแล้วนะ
เออ
ก็เลยก็อยากเบิ่งให้มันตัวเดียวกันบ่จังซี่นะแต่เราเอาโทรศัพท์เบิ่งมันเป็นสี่ศูนย์ห้าโอ้ยสี่ศูนย์สอง
เออ อืม
เลขเฮามันเจ็ดศูนย์สอง การเลขอันเลขตั้งน่ะ
อืม
มัน ก็จะว่าเลขมันนี่ถึงแน่นอน จังว่าขอเพิ่งหั่นน่ะเพราะว่าถึงอะไรจังก็ว่าถึงดิ
อันอันสี่ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองนี่มันงวดนี้บ่หรืองวดหน้า
เออเออวันนี้ล่ะแต่อันแต่เฮาอันใจตัวพี่ มันใจตัวเฮาได้เห็นกับตาพี่เนาะ
ตัวตัวเห็นพี่ อืม
อันนั้นมันเลขตั้งก็ซื้อ อันเลขเพิ่นเพิ่นไปว่าไปนั่งเอาจากเพิ่นนั่งใส่ดอกว่า เพิ่น
ว่าเพิ่นเลขนี่ ตามยอมเฮ็ดเบิ่งนี่มันมาเท่านี้เด้หลวงพ่อ
เอาตัวใด
สี่ศูนย์เจ็ดเด้
ที่ศูนย์เจ็ดบ่
เออ เก่งคักนี่ว่าเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มันเก่งคัก มันมาตามสูตรมันมาศูนย์เจ็ดโลดนะ
อืม
ถ้าจับหลักร้อยแต่มัน สี่ศูนย์เจ็ดโลดนะวันนี้สี่ศูนย์นี่ไปล่างนี่หว่านี่อีกว่าเลขสองตัวนี่ มันไปบนไปล่าง
อืม
อืม คือศูนย์มา ล่างนี่ก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออไป
คันคันเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเท่านั้นน่ะอ่า
คันเจ็ดมาบนนี่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แต่ว่าเลขมันว่าดังฮอดสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่มันก็ดังนำกันไป
อืมแต่ว่าเฮาอย่างไรเฮาก็ต้อง
แต่เลขนิมิตหลวงพ่อนี่มัน แปด สองสามบ่
แปดสองสาม เฮาเอาแปดสองนำ แปดสามนำสองสามนำเลยสามหางเลย
อืม อืม แต่ว่าพื้นเลขหลวงพ่อมักตัวพี่แล้ว เลขพี่น้องนี่บ่มักนี่สองสามนี่
บ่มากบ่
เออคันมักนี่มักพี่แล้วคันมันออก คันมันออกได้เนี่ยมันจะออกสามสองแปดสามแปดสอง
แต่ว่าเขียนให้เจ้าเขียนไปสามแปดสอง
อืม
เขียนให้เจ้าไป
ครับ
ก็เขียนเขียนสองหางอยู่อันอันเลขสามตัวน่ะ อ่าสาม
แปด
เออเออ อันนี้สามแปดสองกับแปดสองสาม
อืม
เขียนให้ไปนะ
อืม
แต่ว่าเขียนสองตัวเขียนครบหมดอยู่
อืมโว้ยบ่มีกระดาษฮอดสิเขียนหลวงพ่อบาน
อันนั้นกระดาษอยู่หันตัวเห็นบ่อยู่หันน่ะนั่นอยู่หันน่ะ
ฮะ ให้ละโอ้นี่ติอ่า
มันวันนี้มาเขียนให้โยมปั๊บ ได้เงินเฮียรถแหม
เออ
เงินเฮียใบร้อยเขาย่างผัวมันยังไม่เห็นเงินเนาะ
เออ
ใบร้อยแหม
ตั้งร้อยหนึ่งติ
เออบัดนี้เลขท้ายมันลงบุกกันไว้
เออ
เลขท้ายเงินน่ะ
เอาเอา ปากกาหลวงพ่อมาดูกันหน่อยปากกาใหญ่น่ะสีน้ำเงินใหญ่เออ
มันประกาศยัง
เอาเอาเลขทั้งเลขสูตรเลขฝันเนาะบ่หลวงพ่อเนาะ
อืม ก็กัน กันมันฟรีเนาะ
อืม
แต่เลขได้เงินสิให้กันไว้อยู่ที่พอก ได้เงินสองเทื่อ
เลขเงินบ่
เออได้เงินบ่เลขเลขเงินอันใบใบเงินเลขเลขอันเหรียญอันบ่
อ่าเลขเลขสูตรหลวงพ่อนี่ได้ตัวใดก็เลขสูตร
เลขสูตรอันเจ็ดศูนย์สอง ของกกลับกันเลย
เจ็ดศูนย์สอง
อ่า
สองศูนย์เจ็ดเอาเขียนที่เนาะ
อ่าอ่า
แล้วก็สี่ศูนย์
ก็ ฮะ
สี่เจ็ดศูนย์สี่บ่ตัวหนึ่ง
บ่บ่มีดิพ่อ
เอาหลวงพ่อว่าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่อยู่เด้อว่า
ว่าอยู่ว่า
เออ
เอาว่าก็ว่าตัวเอา
เอา เอาซ้ำนี่ละเอา บานี่เลข เลขนิมิต นิมิตนี่เห็นเห็นตัวใดก็หลวงพ่อ
เห็นแปด สอง
สองสาม
สองสาม
อืม
แล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็น
สามแปดสองเนาะ
อ่าอ่าเนี่ยอะไรสองตัวพอมัน
แล้ววันนี้ก็เฮ็ดเป็น
อ่าแปดสอง
สองแปดสามน้ำเนาะ
อะไรแต่ละคือจะ เอากลับไปหมดได้บ่
สองสามแปดเออเขียนจังที่แล้วหลวงพ่อ
เออเออ
อืมนี่นี่ อ๋อ
สองตัวบ่ไว้บ่
อืม
แปดสอง แปดสาม
หลวงพ่อคมนี่เนี่ยเออ เอาแปดสองแปดสามสองสามนี่แหละที่หลวงพ่อ
อืมอืม เลขตัวนั้นมาได้บ่
ตัวใด
อันอันเลขเก้าเก้าห้ามาได้บ่
เก้าเก้าหาคันเลขซุ้มนี่ออกมามันจะเป็นเลขกันหมวด ท้าย
กับตัวหนึ่งเลขอันเลขเงินไอ้อันเลขเงินอันเดือนห้า
เออ
เก้าหนึ่งห้าเป็นไปได้บ่
เลขเงิน
อ่าเลขเงิน
เลขเงินนี่สวดเอาบ่พอหรือยังไง
บ่เงินได้เฮียซื้อเนี่ย
โอ้ ตัวลงท้ายมันนั่นเถอะ
อ่า
เก้าหนึ่งห้า
อ่า กับเก้าเก้าห้านะ พอก่อนสิเขียนเลขตัวนี้ให้ข้าเจ้าน่ะมันได้เงินนี่สองอันนี้นะ
อืมเออ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเลขรางวัลได้เนี่ยละละเลขรางวัลได้เนี่ย
คิดว่าคิดว่า บอกข้าเจ้าซื้อลอตเตอรี่นะเขียนไว้นะ
เออ รางวัลลอตเตอรี่ได้เนี่ย เลขรางวัลเนี่ย
อืม
ที่หนึ่งหน้าหลังไปยังสั้น
อืม เขียนใส่กระดาษไว้ว่าให้ซื้อลอตเตอรี่สองหางนี่
เออ ล่างล่างกับตัวนี้แล้วหลวงพ่อเนี่ยตัวล่างเนี่ยนี่
อืมอืม
มันสีมาตัวพี่แล้วนี่ตัว ตัวสูตรหลวงพ่อเนี่ยบ่เกี่ยวบนมันเกี่ยวล่างเนี่ยศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ บนนี่ก็ บนนี่ก็จะไปเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มักคือกัน อืม
มันคือหลายแต่ละพ่อ
หืม
คือเขียนหลายแต่เขาสิซื้อไว้บ่ เอาแค่นี้รถเป็นหยังนี่
เออเอาแต่นิมิตนี่แหละที่
อืม
เออเอา
อืม
เป็นเลขนิมิตเด้อเลขตาเห็น
ใจแล้ว
ตัวตัวตรงมันตัวนี้เห็นว่าหลวงพ่อตัวตรงมันนะแปดสองสามบ่
เออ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 ตัวตรง
ตัวนี้ตัวขยายไปซื้อเนาะ
เออตัวขยาย
อืม แปดสองสามแปดสามสองนี่ เอา แล้วแต่ผู้ว่าสองตัวให้แปดสองแปดสามสองสามกลับได้ อันนี้เป็นเลขรางวัล
เพราะมันสีแดงก็สีอยากให้เน้นแน่นะ
อ่า ตัวนี้เป็นตัวล่างเป็นสีแดงยังครึ่งเลยว่าจี
อืม
อ่ะอำลาพระจากผู้ใดพ่อกัน ถือรางวัลกัน ขอหินจาก
สาม
รถก็หลวงพ่อ
สามสิบรถ
หลวงพ่อว่าสี่สิบรถเนาะ
อ่าสี่สิบกับสี่สิบก็ได้
ก็ เอากันเกินไว้เลยมั้ง
อืม
ขอหิน สี่สิบรถ
อืม
นี่ เอาแพ้เด้อพี่น้องเอ้ยแพ้หินแพ้หิน <laughs> อำลาพาจากเท่านี้ละบอกบุญ สร้างวัดใหม่วัดโนนหนามแท่ง หินสี่สิบรถโอ้สิเป็นหลายหมื่นอยู่ที่นอกหลวงพ่อ
อืม
อืม เอาให้เป็นเงินเป็นคำเด้อพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากสำนีละบาทนี่หานมัสการหลวงพ่อครับผม
อ่าโชคดีมีชัยเด้
อืม
อญาติโยม
นะโชคดีมีไส้ท่านหลวงพ่อว่า อ้าวหยุดก็บ่ได้บาทนี่